อำเภอไชยาตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไปทางทิศเหนือ 38 กิโลเมตร ณ ดินแดนศูนย์กลางอารยธรรมศรีวิชัยอันรุ่งเรืองเมื่อนานนับพันปีก่อน ปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เป็นหนึ่งในแม่เหล็กเมืองท่องเที่ยวสำคัญในภาคใต้ตอนบนของไทย นอกจากมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าแก่การมาเยือนแล้ว อำเภอไชยายังมีเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวอื่นที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมชน รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัส ศึกษา และเรียนรู้อย่างคุ้มค่า ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี บ้านละเม็ด ชุมชนบ้านละเม็ด เป็นชุมชนเกษตรกรรมที่ยึดอาชีพทำนาข้าว ทำสวนเกษตรอินทรีย์ และทำสวนปาล์มเป็นหลัก ทั้งยังเป็นชุมชนที่โดดเด่นด้านภูมิปัญญาการปรุงอาหาร โดยมีจานเด็ดทั้งคาวหวานที่อร่อยขึ้นชื่อ และต่างก็สืบทอดสูตร ตลอดจนกรรมวิธีการปรุงมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน
และในตอนนี้เราจะพาคุณไปฟังเสียงกระซิบจากต้นข้าวที่สวนลุงริน ชาวบ้านละเม็ดคลุกคลีกับวิถีชีวิตชาวนามาแต่อ้อนออก เพราะดินแดนแถบนี้เป็นแหล่งปลูกข้าวแหล่งใหญ่ของจังหวัดมาแต่โบราณกาล แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิถีปลูกข้าวแบบดั้งเดิมก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยการเกษตรยุคใหม่ แต่ลุงริน หรือคุณสาริน สังปล้อง ผู้เกิดในตระกูลชาวนา และเป็นชาวนามาทั้งชีวิต ยังพยายามสืบสานการทำนาแบบดั้งเดิมเอาไว้ ภายใต้แนวคิดว่า เลือกเปลี่ยนสิ่งที่ควรพัฒนา สิ่งที่ควรเป็นธรรมชาติก็คงไว้ ทุกอย่างเป็นไปเพื่อให้ข้าวมีคุณภาพมากที่สุด จึงไม่แปลกที่สวนลุงรินจะเลือกการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ แต่การเก็บเกี่ยว การสี และบรรจุภัณฑ์มีการพัฒนาไป และเป็นผลิตภัณฑ์ตำบลที่มีชื่อเสียง ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ฟังเรื่องราวของข้าวหลากหลายสายพันธุ์ ชมสาธิตการสีข้าว และการบรรจุถุง หากต้องการทดลองใช้ชีวิตแบบวิถีชาวนาดั้งเดิม อาทิ ตำข้าวด้วยครกไม้โบราณ ฝัดข้าว การปลูกข้าวก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ